พวกเราเรียนอยู่ที่
โรงเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหาร
เป็นโรงเรียนที่
ดีที่สุดของประเทศไทย
พวกเรา
จะเป็นพลเมืองที่ดีของชาติไทย
พวกเรา
จะเป็นรากเหง้าอย่างยั่งยืน
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
วันนี้มีโอกาสมาที่โรงเรียนวัดโสธรวราราม
วรวิหารครับ
วรวิหาร วัดโสธรวราราม วรวิหารมาอยู่กับศิษย์วัด ลูกศิษย์วัดโสธรแต่วันนี้ท่านเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนวัดโสธรไปแล้ว แล้วก็มีน้องๆลูกศิษย์ลูกหา แล้วก็คณาจารย์หลาย ๆ ท่านที่เกี่ยวข้องกับการสอนการเรียนของเด็ก เราตั้งประเด็นว่าเด็กไทยยุคใหม่ ไม่เหมือนเดิม เพราะอะไรคำตอบตัวเด็กเองคำตอบคือครูอาจารย์คำตอบคือพ่อแม่ และคำตอบสุดท้ายก็คือสังคมกับโซเชียลแต่มาที่นี่ผอ.ท่านบอกว่าน่าจะมีอีกหนึ่งที่ทำให้เด็กเปลี่ยนแปลงไปนโยบาย
Policy
นโยบายของรัฐที่มีต่อการศึกษาแต่ละช่วงแต่ละสมัยของผู้ที่มาวางนโยบายด้านการศึกษาให้กับเยาวชนคนในชาติ แต่ว่ามันมีมุมมองที่หลากหลายนะครับ พูดไปก็โดนกันทั้งนั้นน่ะอย่างไรก็ตามคนมักจะพูดกันว่าเด็กไทยยุคใหม่เนี่ยเปลี่ยนแปลงไป เพราะมีการเอาบางวิชาถอดออกไปถอนออกไป นั่นก็คือเรื่องของประวัติศาสตร์ทำให้เด็กไม่ค่อยจะรู้รากลึกของสังคมไทยที่เรามีแผ่นดินอยู่ทุกวันนี้เพราะใคร และอีกอันหนึ่งที่เด็กปัจจุบันนี้อาจจะดูว่าก้าวร้าวอันนี้ไม่ได้ว่าเด็กนะครับ แต่ว่าคนทั่วไปมักจะพูดอย่างนี้ นั่นเนื่องจากว่าไปถอดวิชาหน้าที่ศีลธรรมพลเมืองออกไปซะทำให้เด็กเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับ ก็ถูกทั้งนั้น หรือผิดทั้งนั้นได้ตามความคิดแต่ละคนทุกคนมีอิสระทางความคิด ไม่ว่าเด็กเอง ไม่ว่าผู้ปกครอง ไม่ว่าครูอาจารย์หรือแม้แต่ภาครัฐ ทั้งถูกทั้งผิดคละละคนกันไป ต้องเรียนถามผู้อำนวยการของโรงเรียนวัดโสธรแล้วครับว่า ที่เขาว่ามีการถอดออกไปเนี่ย จริงหรือไม่ หรือยังไงลองชี้แจงสิครับทำให้เด็กไม่ค่อยรู้รากแล้วก็เด็ก ก้าวร้าว
ครับในวิชาประวัติศาสตร์ นะครับจริงๆแล้ว เดิมเนี่ยนะครับมันจะเป็นกลุ่มของรายวิชาเลยนะครับแต่พอในช่วงยุคหนึ่งเนี่ยเราเอาวิชา ประวัติศาสตร์เนี่ยมาไว้ในวิชาสังคมศึกษาเราไม่ได้แยกมาเป็นแขนงที่ชัดเจน
ถึงมาเรียนรวม
ครับมาเรียนรวมเหมือนกับ อยู่ในสังคมศึกษาแล้วใครจะหยิบอะไรขึ้นมาสอนในตรงนั้น นะครับพอในปัจจุบันเนี่ยนะครับ ความสถาบันต่างๆนะครับก็ตื่นตัวนะครับเรื่องการรักชาตินะครับเรื่องของสถาบันครอบครัวเรื่องการศาสนานะครับก็นำวิชาประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับมาแยกออกต่างหากที่มาใช้ในการจัดการเรียนการสอนครับ แล้วก็ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะครับก็เน้นย้ำนะครับทุกครั้งนะครับว่าสพฐ.ได้สั่งการมานะครับให้โรงเรียนดำเนินการ จัดความเข้มข้นนะครับในการจัดการเรียนการสอนนะครับในวิชาประวัติศาสตร์ชาติไทยครับ
นั่นเป็นหนึ่งวิชาแล้วก็หน้าที่ พลเมืองล่ะ ถูกถอดไหม ยังเหมือนเดิมไหมครับ
ครับสำหรับ หน้าที่พลเมืองเนี่ยนะครับ ก็ยังเป็นวิชาที่ เพิ่มเติม นะครับจริงๆแล้ว2รายวิชาเนี่ยนะครับของโรงเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหารไม่ได้หายไปไหนนะครับเราก็จัดเป็นปกติแต่เพียงแต่ว่าเราให้อยู่ในวิชาเพิ่มเติมในรายวิชา การจัดการเรียนการสอนครับ
ยังมีอยู่
ยังมีอยู่ครับ
แล้ว นอกจากประวัติศาสตร์เข้มขึ้นแล้วหน้าที่พลเมืองก็เข้มขึ้นด้วยไหมฮะ
ครับ วิชาประวัติศาสตร์นะครับเข้มขึ้นนะครับหน้าที่พลเมืองเนี่ยมันเป็นวิชาเลือกนะครับวิชาเพิ่มเติมเนี่ยนะครับนะแต่ ทางโรงเรียนนะครับโดยผมเนี่ยนะครับผู้อำนวยการก็สั่งไปทางรองวิชาการนะครับ
ครับ
นะให้เน้นย้ำนะครับในเรื่องนี้นะครับเพราะว่า หน้าที่พลเมืองนะครับก็เป็นหน้าที่ของเด็กและเยาวชนนะครับทุกคนนะครับต้องรู้นะครับแล้วต้องเคารพถึงสิทธิ ของบุคคลในแต่ละบุคคลนะครับถึงจะเป็นวิชา เพิ่มเติมแต่เราก็เน้นในเรื่องของความเข้มข้นอยู่ในนี้อยู่แล้วครับผม
ก็แสดงว่าคงไม่ใช่แค่โรงเรียนวัดโสธรเท่านั้นนะครับที่ มีการปรับหลักสูตรอย่างนี้ก็ทั่วประเทศที่สพฐ.ดูแลอยู่ก็ต้องปรับเหมือนกันหมด
ครับ ครับทั่วประเทศก็ต้องปรับเหมือนกันหมดนะครับหลักสูตร การศึกษาขั้นพื้นฐานปีการศึกษา 2551 นะครับ
เพราะว่ายุคหนึ่งสมัยหนึ่งของผู้นำทางด้านรัฐบาลการเมืองนะครับอะไรต่ออะไรต่างๆเหล่านี้ ก็เปลี่ยนแปลงไปตาม นโยบายณขณะนั้นที่ผู้นำเรามีความคิดถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ เป็นช่วง แล้วแต่ว่า จะไปเน้นในช่วงไหนนะครับอย่างเช่นถ้าเน้นในด้านของเศรษฐกิจเน้นของการเป็น
อืม
อาเซียน
อืม
นะครับ ประวัติศาสตร์เนี่ยนะชั่วโมงเนี่ยนะครับถ้าไปเน้นอาเซียนประวัติศาสตร์ชั่วโมงที่สอนประวัติศาสตร์เนี่ยมันก็จะต้องลดน้อยลงไป
อืม อ่า
ในตรงนั้นนะครับ
อ่า
การที่ไปเน้นตรงนี้ปั๊บหน้าที่พลเมืองเนี่ยนะครับนำวิชาเพิ่มเติมเราเนี่ยก็ต้องลดน้อยลงไปเพราะเราต้องเอาวิชาอาเซียนเนี่ยนะครับเข้ามาเพื่อให้นักเรียนได้เรียนอาเซียนเพื่อจะได้
อืม
ทันโรงเรียนอื่นเพื่อให้ตอบสนองของหลักสูตรครับ
เนาะคือเขาก็คิดในแง่ที่ว่าโลกมันไปทางนี้นะเราควรผลิต บุคลากรหรือเยาวชนไปทางนี้ใช่ไหมฮะก็ลืมในบางอันไป แต่ว่าก็คงไม่ได้ผิดทั้งหมดเพราะว่าอันนั้นเป็นนโยบายของชาตินโยบาย ของรัฐ อย่างปัจจุบันนี้เอา ต้องเรียนประวัติศาสตร์เข้มข้นหน่อยให้รักชาติรักแผ่นดินเป็นซอฟต์พาวเวอร์ ให้โลกได้ระบือว่า เพราะว่าบางทีเยาวชนคนในชาติมาฮือฮาฮือฮาฮือฮานะก็เอาอันนี้เอาบวกเข้าไปหน่อยนะให้รู้ความเป็นมาของบ้านของเมือง ว่านะอย่างนี้ไหมฮะ
ครับ
อืม
ถึงแม้ว่า ความเจริญก้าวหน้านะครับ
ครับ
จะนำเข้ามาสู่จังหวัดฉะเชิงเทราจังหวัดฉะเชิงเทราเป็น smart city นะครับเมืองอัจฉริยะนะครับท่านผู้ว่าไมตรีไตรศิรนันท์นะครับท่านก็ได้เลือกโรงเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหารให้เป็น smart school
อืม
นะครับเมื่อเป็นเมืองอัจฉริยะโรงเรียนก็เป็นโรงเรียนอัจฉริยะนะครับแต่ความเข้มข้นนะครับ ในการจัดการเรียนการสอนนะครับประวัติศาสตร์ นะครับจัดการเรียนการสอนวิชาหน้าที่พลเมืองนะครับไม่จางหายนะครับเพราะเราจะนิเทศมีคุณครูออกนิเทศตลอดนะครับโดยเฉพาะท่านหัวหน้ากลุ่มสาระ
อืม ครับครับ
นะครับท่านก็ได้ดูแลแล้วก็คุณครูเรานะครับ เข้าไป ประกวด Active Learning นะครับ ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับก็ได้เข้าถึงรอบ
อืม
final นะเนาะรอบที่ต้องไปตัดเชือกกันที่คุรุสภา
อ่า
นะครับ
เราก็ไม่ธรรมดาเพราะเราต้องปลูกฝังเยาวชนด้านการศึกษาปีละไม่ต่ำกว่า 3,600 กว่าคนออกไปเพื่อรับใช้ชาติ
ครับ
โรงเรียน วัดโสธร คือลืมถามไปตั้งแต่ต้นว่า มีศิษย์เก่าดีเด่นซึ่งณปัจจุบันนี้มีบทบาททางสังคม เท่าที่ทราบพอมีอยู่บ้างไหมครับ
ตอนนี้นะครับ <laughs> ก็คือช่วงโควิดนะครับการจัดสมาคมศิษย์เก่า
เออ เออ
การมอบ โล่รางวัลนะครับต่างๆเนี่ยนะครับก็ ยังไม่ได้ดำเนินการเราต่อเนื่องนะครับแต่ว่าในปี
อืม ครับ อืม
การศึกษาเนี่ยนะครับเราจัดตั้งสมาคม ศิษย์เก่าที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ได้ประชุมกันแล้วนะครับว่าศิษย์เก่าดีเด่นนะครับในปีการศึกษานี้นะครับนะก็คือท่าน พระราชภาวนาภิธานนะครับเจ้าณจังหวัดเชียงเทรานะครับแล้วก็เจ้าวาดวัดโสธรวรารามวรวิหารครับ
เดี๋ยวเป็นศิษย์เก่าของโรงเรียน
เป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนวัดโสธรครับ
สัมภาษณ์ผอ.ไปแล้วนะครับก็ทำให้ ทราบว่าตอนนี้กำลังเข้มข้นกันในเรื่องของ วิชาการเรียนการสอนเรื่องประวัติศาสตร์และก็หน้าที่ศีลธรรมหน้าที่พลเมือง ก็เนี่ยแหละทั่วประเทศสพท.นะ
สพทครับ
ก็ปูนโยบายนี้ให้อีกครั้งหนึ่งก็สร้างความอุ่นใจได้ระดับหนึ่ง
ก็เดี๋ยวเน้นอีกนิดนึงครับท่านครับ
ได้
เมื่อวานนี้นะครับนะ ผมได้เป็นตัวแทนของเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหารได้ไปทำ MOU นะครับกับกกต.นะครับแล้วก็สำนักงานเขตพื้นที่นะครับในเรื่องของการเป็นพลวัตการเป็นพลเมืองที่ดีนะครับในการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับแล้ว เนี่ย สัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับเราจะเอา MOU ทั้งหมดเนี่ยมาถ่ายทอดสู่ครูครูก็จะนำไปสู่นักเรียนมันจะเกิดความเข้มข้นขึ้นมาอีกระดับหนึ่งครับ
นั่น
แล้วก็ต้อง แจ้งอีกอย่างหนึ่งนะครับว่าโรงเรียนวัดโสธรเรานะครับถึงว่าเป็นโรงเรียนวัดนะครับแต่เราก็ได้รับการรับรองเป็นโรงเรียนมาตรฐานสากล นะครับมาผ่านการประเมินนะครับ OBEC QA นะครับเป็นที่เรียบร้อยได้รับการรับรองเป็นโรงเรียนมาตรฐานสากลนะครับเราจัดการสอนอยู่5ภาษานะครับมีภาษาไทยนะครับจีนเกาหลีอังกฤษนะครับญี่ปุ่นนะครับ5ภาษาด้วยกันครับท่าน
โอ้ ภาษาดีๆจีนเนาะญี่ปุ่นเนาะ
ครับ
นี่หนูจำไว้นะลูกทั้งจีน ทั้งภาษาอังกฤษเนี่ยจะพาหนู ไปรอบโลกได้เลยถ้าหนู ศึกษาเล่าเรียนมันเนาะ แต่ตอนเนี้ย ลุงคำรณจะไม่ถามอะไรหรอก จะถามหนูว่ามานี่สิ <laughs> ประถมอะไรครับ
ป.5
ฮะ
ป .5
ป .5 เจ้าหนูน้อย ถือไมค์ เจ้าจงบอกมาสักหนึ่งข้อ หน้าที่ พลเมืองหน้าที่ของเด็กไทยที่ดีควรจะทำอะไรอาจารย์หนูน้อยพูดไป
ช่วยพ่อแม่ทำงานครับ
<laughs> พ่อแม่ทำงานเนาะ
รักพ่อแม่ไหมลูกรักพ่อแม่ไหม
รักไหม รักเนาะ ที่เขาว่า เดี๋ยวไม่ถามก้าวล่วงนี้พ่อแม่ทำงานแล้วทุกวันนี้ช่วยนะ พ่อแม่ทำอะไรครับ
ขายของครับ
ขายของช่วยเนาะนี่ก็สุดยอดแล้วนะครับ
มาช่วยพ่อแม่ครับ
ช่วยทำอะไรครับช่วยให้ดีขึ้นหรือช่วยให้แย่ลง
ดีขึ้นครับ
ฮะ
ดีขึ้นครับ
<laughs> <laughs> แล้วคุณพ่อของเราเป็นครู สิ่งที่คุณพ่อของเราได้ปลูกฝังเราอยู่ตลอด คืออะไรพอจำได้ไหม
ความกตัญญูครับ
ตัญญูเนาะ
และความ
ฮะ
มีวินัย
มันดูมี
ความกตัญญูความมีวินัยโอ้เยี่ยมเลยครับ
สุดยอด ตอบได้ดีมากนะแล้วคุณพ่อหนูก็ไปสอนใน โรงเรียนที่ ลุงเนี่ยเป็นลูกศิษย์มาก่อน <laughs> โรงเรียนนะครับ
ศรีราชาครับ
สุดยอดครับกับโลกที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะครับอย่างรวดเร็ว ครูอาจารย์ก็ต้องมาสอน กับเด็กที่นะ เรียกว่ายุคใหม่นะถามครูท่านนู้นหน่อยว่า ถือไมค์เลยฮะท่านถือไมค์พูดเลย ว่า ต้องทันโลก ทันเด็ก ทันสังคม ยากไหมกับความเปลี่ยนแปลงตรงนี้ครับ
ก็ไม่ยากครับคือเป็นครูไม่ใช่ว่าเรียนจบแล้วเราจะหยุดศึกษาเลย ครูในโลกศตวรรษที่21เนี่ยต้องเป็นผู้รักในความรู้รักในการเรียนรู้พร้อมกับนักเรียนเปิดรับสิ่งใหม่ๆเพื่อที่จะให้เราได้ใช้แพลตฟอร์มหรือว่าสื่อแบบเดียวกับเขาเข้าไปถึงที่จิตใจเขาแล้วเค้นศักยภาพของเขาให้เท่าทันโลกศตวรรษที่21ที่มีความผันผวนดังนั้นเราจะต้องจัดให้ผู้เรียนมีทักษะ ในการปรับตัวแต่ไม่ลืมความเป็นไทยที่เป็นรากเหง้าที่เป็นอำนาจเป็นซอฟต์พาวเวอร์ในการที่จะทำให้เรามีความภูมิใจมีความผูกพันกับท้องถิ่น กับประเทศและโลกของเราเป็นพลเมืองไทยที่ดีและเป็นพลโลกที่สร้างสรรค์อยู่ร่วมกับโลกเราอย่างยั่งยืน Sustainable Development ซึ่งโรงเรียนเราก็ได้ท่านผอ.และท่านรองเนี่ยนำเอานโยบายนี้มาจัดเป็นแหล่งเรียนรู้ให้ผู้เรียนได้เท่าทันโลกแห่งความยั่งยืนครับผม
ได้มีการประเมิน ความพึงพอใจของเราอย่างไรบ้างในการประวัติศาสตร์ชาติไทยในการหน้าที่พลเมืองของเราเราประเมินนักเรียนจากอย่างไร
การประเมินผู้เรียนนะครับเราก็เน้นให้ผู้เรียนเนี่ยได้ประเมินด้วยวิธีการที่หลากหลายเช่น จากผลงาน จากการสอบจากการเข้าเรียนและต้องเน้นผู้เรียนอย่างสมดุลไม่ว่าจะเป็นความรู้คุณธรรมสมรรถนะหรือ competency ต้องมีทักษะการสื่อสารทักษะทางด้านของการใช้เทคโนโลยีทักษะการแก้ปัญหาซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็อยู่ในหลักสูตรแกนการการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2551 แล้วก็มีการปรับปรุงในปี 60 ซึ่งทางโรงเรียนเราก็ได้ ใช้ความ ตรงนี้แหละครับในการพัฒนาผู้เรียนให้มีความสมดุลคือเราไม่เน้นให้เด็กเก่งอย่างเดียวเราเน้นให้เด็กมีคุณธรรมซึ่งโรงเรียนเราก็ท่านผอ.รวมถึงผู้บริหารทุกท่านก็เน้นย้ำให้รักในความเป็นไทยยิ้มง่ายไหว้สวยและกราบงามครับ
คุณครูซึ่งสอนประวัติศาสตร์ท่านก็เพิ่งพูดไปนะว่า ครูไม่ได้เน้นให้เด็กเก่งอย่างเดียว แต่สิ่งที่ครูเน้นอีกอย่างหนึ่งคืออะไรนะฮะ
เน้นให้รู้จัก วัฒนธรรมการนอบน้อมผู้ใหญ่แล้วก็
อืม
การที่ หน้าที่ตัวเองว่าตนเองกำลังทำอะไรอยู่ก็อย่างหนูก็เป็นนักเรียนหนูก็ตั้งใจเรียนไม่เดือดร้อนพ่อแม่ไม่เดือดร้อนคนอื่นช่วยงานที่บ้านค่ะ แล้วก็ เอาไปบอกต่อน้องๆหรือว่าเริ่มต้นที่ตัวหนูก่อนเลยก็ทำให้น้องๆดูว่าเราจะเริ่มรักชาติยังไง แล้วก็ ทำยังไงให้น้องๆเห็น
อืม เนาะเป็นตัวแบบอย่างที่ดี
ใช่ค่ะ
อืมอืมแล้วโรงเรียนหนูนี่มีเด็กปีนรั้วไหมครับ
ถ้าตอนนี้ก็ยังไม่เห็นค่ะ <laughs> ตอนนี้ไม่ค่อยมีแล้วค่ะ
<laughs>
ส่วนมากจะ
เออ <laughs> ไม่มี
ก็ค
ใช่ค่ะ
ือช่วงทุกวันพระนะครับ
อืม
เราก็จะจัดนักเรียนเนี่ย
อืม
สลับกันไป ทำบุญที่วัด
ได้ได้
ครับม.1 สัปดาห์นี้ต่อไปก็ม.2
อืม
ม.3 ไล่ไปเรื่อยไป
อืม แล้วก็เนื่องจากเป็นโรงเรียนวัดก็จะมีการเข้าค่ายใช่ไหมฮะ
ครับเข้าไป
อ่า
ในส่วนของกิจกรรมของโรงเรียนเรานะคะ เราได้มีการปลูกฝังหน้าที่พลเมืองนะคะ การเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีนะคะ แล้วก็รวมทั้งปลูกฝังการรักชาติผ่านกิจกรรมต่างๆนะคะ เช่นเรานะคะจะมีการจัดกิจกรรมเข้าค่ายพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมนะคะ เพื่อให้เด็กๆของเรานะคะได้ใกล้ชิดพุทธศาสนานะคะ ร่วมเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีนะคะ โดยโรงเรียนเราในทุกๆปีนะคะ เราก็จะมีการจัดไปปฏิบัติธรรมนะคะที่วัดเนินไร่นะคะ นอกจากนี้นะคะเราก็มีกิจกรรมในส่วนอื่นๆนะคะ ที่พัฒนาการเป็นผู้เรียนที่ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการไปทำบุญที่วัดในทุกวันพระนะคะ กิจกรรมรักโรงเรียนในแต่ละห้องเรียนก็จะมีเขตพื้นที่รับผิดชอบ เพื่อเป็นการปลูกฝังให้ผู้เรียนนะคะ ได้รู้จักวินัยในตนเอง นอกจากจะรับผิดชอบตนเองแล้วนะคะ เราจะฝึกให้ผู้เรียนรับผิดชอบต่อส่วนรวม ซึ่งก็คือโรงเรียนของเรานั่นเองค่ะ
ก็เนื่องจากว่าในภาวะแห่งความผันแปรและก็เปลี่ยนแปลงของสังคมนะครับจากเก่าสู่ใหม่ ก็ทำให้คนรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่เนี่ยค่อนข้างจะห่างเหินกันด้วยหลายเหตุและก็หลายปัจจัย นะครับเด็กรุ่นใหม่ก็บอก อยู่ในระเบียบวินัยเนี่ยมันอึดอัด แล้วก็โดนมองว่า ก้าวร้าวบ้างอะไรบ้าง เด็กจะพูดถึงแต่สิทธิ์ของตัวเองสิทธิ์ของตัวเอง ตลอด อ้าวลองพูดที่ว่า เป็นอย่างนั้นไหม เด็กเด็กรุ่นใหม่เขาจะนะโดนมองแล้วเราเนี่ยไปเป็นแบบที่เขามองไหมแล้วถ้าเราไม่เป็นแบบที่เขามองเราเป็นแบบไหน หนูพูด
ก็เริ่มจากที่ว่าเราเป็นแบบที่เขามองไหมก็คือ เราได้ตามด้วยกระแสสังคมณตอนนี้นะครับด้วยเด็กรุ่นนี้ก็จะอ้างสิทธิตัวเองซะส่วนใหญ่จนแบบ ไม่มองกฎระเบียบของณที่นั้นๆเลยคือส่วนตัวผมนะครับผมก็ ทำตามมั่งไม่ทำตามมั่งตามกระแสสังคมเพราะเราก็ต้องอยู่ในที่ที่มีกฎที่ทุกที่มีกฎหมดครับเราก็ต้อง ทำตามกฎของที่นั้นๆอย่าอ้างสิทธิตัวเองมากเกินไป
ยังมีคน อยากมาอยู่อีกแต่เรารับได้จำกัดอยู่ใช่ไหมฮะหรือว่าไงฮะ
สำหรับม.ปลายนะครับปีนี้นะครับเราต้องเกลี่ย ให้กลับไปเรียนในโรงเรียนพื้นที่นะครับก็ประมาณ100
อืม
กว่าคนครับ
อืมเนาะ
คือโรงเรียน
อืม
วัดโสธรนะครับเราไม่ใช่โรงเรียนเป็นโรงเรียนประจำจังหวัดนะครับแต่เรารับนักเรียนที่
อืม
รอง จากโรงเรียนประจำจังหวัดมาแต่ในปีการศึกษานี้โรงเรียนประจำจังหวัดเต็มเราก็เต็มนะครับ
อืม อืม
แล้วโรงเรียนเราเนี่ย
<laughs> อืม
มีเด็กที่ ต้องเกี่ยวไปเนี่ย
ครับ
100 กว่าคนเลยนะครับในปีนี้แล้วก็
อืม อืม
ผลการจัดมหกรรมวิชาการ โรงเรียนวัดโสธรนะครับไม่ใช่โรงเรียนประจำจังหวัดแต่เราได้วิชาคณิตศาสตร์100 คะแนนเต็ม
อืม
ระดับภาคไปแข่งระดับภาคที่จังหวัด ราชบุรี
อืม
เด็กเราได้98 คะแนนในวิชาคณิตศาสตร์
นั่น
นะครับแล้วหุ่นยนต์นะครับเราก็เป็นตัวแทนนะครับของจังหวัด ฉะเชิงเทรานะครับที่ไปแข่งขันระดับภาคนะครับแล้วก็ในปีการศึกษานี้นะครับถ้วยรางวัลพระราชทานวงโยธวาทิต4ถ้วยรางวัลนะครับที่อยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราแต่3ถ้วยรางวัลนะครับอยู่ที่โรงเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหารของเรา
อืม อืม
นะครับ
โอ้ สุดยอด ทีนี้ เข้ามาเรียนจนทั้งมันเต็มนะครับ แต่ว่าเด็กที่นี่ก็มีความรู้ความสามารถผลการเรียนที่ดีแล้วก็ เชื่อว่าเขาจะมีอนาคตที่ดีเพราะเมื่อสักครู่นี้ก็ถามว่า เรียนอะไรกันบ้าง เขาก็บอกว่า วิศวะ แล้วตั้งใจจะไปเป็นแพทย์เอาใครตั้งใจจะไปเป็นแพทย์ยกมือสิครับ
เตรียมแพทย์ครับเตรียมแพทย์
เออ
เตรียมแพทย์
ยกเลยยกมือนี่ตั้งใจไปเป็นแพทย์
เตรียมแพทย์
หนูตั้งใจไปเป็น
หนูเรียนแพทย์เหมือนกันค่ะ
โล
ใช่ค่ะ
สองคนนะ
ใช่ค่ะ
นี่สองคนนี้ก็ตั้งใจเป็นแพทย์ใครนะเรียนวิศวะหนูเหรอ เนาะแต่คนนู้น แพทย์เหมือนกัน นี่แพทย์ จากประมาณ4 คนนะ
คือเราเปิด
เออ
ห้องเรียน เตรียมแพทย์เพื่อรองรับด้วยครับ
อืม โอ้โอ้โอ้
สำหรับในปีการศึกษานี้นะครับนักเรียนเราได้จบม.6 นะครับ
อืม
ได้ศึกษาต่อเนี่ย 100% ก็ส่วนใหญ่ก็ไปอยู่ที่ มหาลัยม.บูรพานะครับพระจอมเกล้า
อืม
เจ้าคุณทหารลาดกระบัง
อืม
นะครับแล้วก็
เป็นโควต้าไหมฮะหรือไปสอบ
โคซ่าสอบครับสอบ
สอบนะฮะ
ครับ
อืม
แล้วก็ม.เกษตรนะครับในปีการศึกษานี้นะครับเราได้รับ
อืม
ความไว้วางใจจากท่านผู้ปกครองแล้วก็ท่านผู้ปกครองก็ยินดีกับทางโรงเรียนซึ่งเป็นปีการศึกษาที่
อืม
นักเรียนสามารถศึกษาต่อในสถาบันที่ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียง นะครับ
อืม
ได้มากนะครับ
ครับ ก็ หนูๆวันนี้มายืนอยู่8 คน ก็มีนักเรียน คนไหนบ้าง ที่เบื่อโรงเรียนนี้อยากจะลาออก <laughs> จงยกมือขึ้นมา <laughs> คุณครูจะได้เอาปูนหมายหัวไว้
คุณพ่ออยู่ ศรีราชายังมาเรียนที่วัดโสธรเลยครับ
ว้า <laughs> เนาะ ก็ เป็นการ สัมภาษณ์ท่านผู้อำนวยการนะครับแล้วก็คุยกับน้องๆหนูๆ แล้วก็ได้ทิศทางนะครับแล้วก็ได้แนวทาง ความคิดความอ่านของทั้งผู้บริหาร คณาจารย์ และก็น้องๆนักเรียนทุกคน แต่ทุกสิ่งอย่างนะครับ ที่นี่เป็นเพียงส่วนเดียวเสี้ยวเดียว ของสังคมยังมีอีกหลายๆจุดของการผันแปรของการเปลี่ยนแปลงของสังคมซึ่งก็ความคิดความเห็น ก็ยังมีหลากหลายแต่เราอยากให้ จับประเด็นนี้ไว้ แล้วเอามา พินิจพิจารณาแล้วหาแนวร่วมให้เยอะๆว่า เด็กไทยในปัจจุบัน ผันแปรไปเพราะอะไร 1ตัวเขาเอง2พ่อแม่3ครูอาจารย์4สังคมและหนักสุดคือโซเชียล รวมถึงที่ท่านบอกไว้อะไรนะฮะ
นโยบาย
นโยบายของรัฐ ซึ่งส่งผ่านมาสู่ สถานศึกษา ทุกแห่งทั่วประเทศเนี่ยณขณะนั้นเป็นอย่างไร นะครับ ท่อน้ำเลี้ยงนั้นมันก็จะเป็นปลายน้ำก็จะเป็นอย่างนั้นจับอะไรใส่มามันก็เป็นอย่างนั้น แต่ว่า รากเหง้า ของชาตินะครับ รากเหง้าของชาติและอีกหลายๆส่วน อัตลักษณ์ของชาติมันจะต้องยืนยงสืบไป แล้วก็ พลเมืองต้องรักชาติรักความเป็นไทย ของชนชาติของเรา ใช่ไหมครับ
ครับไม่
<laughs> รักชาติรักแผ่นดินที่เราอยู่เรากินละกันนะชมสี แล้วบ้านเมืองจะเจริญสุขขีท่าทุกทินทุกที่สามัคคีร่วมใจในหลวงตรัสไว้ทำเถิดสิ่งดีดี แต่ดาดาแต่ดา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 แต่ดาดาดาแต่ดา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  และนี่ก็หนึ่งในนั้นนะครับเด็กๆน้องๆหนูๆจากโรงเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหารของฉะเชิงเทราที่รับปากกับเราแล้วนะครับว่าจะเป็น รากที่ยังลึกต่อไปให้กับประเทศไทยของเราไม่เกิดการคลอนแคลนพร้อมเผชิญกับภาวะที่มันอาจจะเสี่ยงหรือผันแปร ทุกวินาทีใช่ไหมครับ
ครับ
<laughs> ทำได้ไหมครับ ได้ <laughs> และเราก็อยากให้เยาวชนคนในชาติทุกคนนะครับ รักแผ่นดินที่ตัวเองเกิดอยู่ตรงไหนก็ทำแผ่นดินให้ตรงนั้นมันดูดีขึ้นสวยขึ้นสง่าขึ้นสมกับความเป็นคนไทยใช่ไหมครับ ใช่ครับ
ยุวกาชาด
โรงเรียนวัดโสธรนะ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง